วิวที่ชั้นแปด Galaxy ครับ ที่ระลึกในการเดินทางรอบที่สิบสี่เนาะของผมน่าจะใช่ของปีครับ ก็
มาครั้งนี้มีเสี่ยพามาเลี้ยง
มีเสียพามาเลี้ยง
เลี้ยงดูปูเสือ
<laughs> ดูดูปูเสียสรุปแล้วก็
Pocket Money
ได้แค่ความบันเทิงประมาณนั้นครับ วิววิวสวยงามดีครับ ทางโน้นเป็นสตาร์เวกัสอันนี้ดูดูแต่ละมุม ที่กาแล็กซี่ คนคนงานเขาก็เดินทางเข้าออกตรงนี้เยอะเหมือนกันเขาเดินทางมา
อืม
กลุ่มของกาแล็กซี่
อ่าแล้วก็กินไปเลยค่อยค่อย ลองไปดูก่อน
อ๋ออันนั้นสระสระน้ำของสตาร์เวกัส
ใช่
นะ ไม่ได้สังเกต เมื่อก่อนสตาร์เว
เขาเคยเล่นนะสระน้ำมันอ่ะ
เอ่อเมื่อก่อน
ตรงนี้ยังไม่มี
เหรอเล่นตอนไหน
ตอนมากับ ตอนมาครั้งหลังๆ
ไอ มันมันมันเป็นสระว่ายน้ำของ จะเรียกไงอ่ะมันไม่เชิงสระว่ายน้ำแบบว่ายน้ำนี่มันก็เป็นบ่อใหญ่อยู่พอสมควร
เล่นว่ายน้ำอะไรเล่นน้ำได้
ว่ายน้ำ ฝั่ง
มีมันตื้นตรงขอบ
ฝั่งโน้นก็เห็นตลาดลงเกลือขึงพืชใหญ่พอมองจากตรงนี้ใหญ่โตมโหฬาร ผมดูดูแล้วมัน
คนยังนิยมมาเนาะ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าใหญ่เท่าตลาดไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มัน มันเต็มที่ทั้งตลาดคนมาน้อยกว่าเมื่อก่อนถ้าดูจากที่จอดรถ
คนมันซื้อของออนไลน์กันหมดแล้วแม้แต่ของมือสอง
ใช่ ก็ประมาณนั้นยุคสมัยเปลี่ยนไปครับ
จีนมันเอาของมาดั้มราคาถูก จีนมันเอาของมาดั้มราคาถูก
ก็ ตึกที่เห็นอยู่ทางฝั่งปอยเปตทั้งหมดนะ เขาก็สร้างสร้างตึกนี้แตกต่างนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขมรนี่เขาจะออกทางเรียวๆสูงๆยังไงไม่รู้คือรูปแบบของการสร้างตึกก็รู้เลยว่าแตกต่างกับบ้านเรา ทางนั้นก็เป็นรีสอร์ทห้องพักขึ้นเต็มไปหมดครับ กำลังก่อสร้างอีกก็เยอะ หลังจากเรื้อรังกับไฟสงครามมาไม่รู้กี่ปี จากพศหนึ่งแปดมาพศสองห้ามาครับถ้าจำได้ในยุคของเขมรแดง
พอพอพอ
ก็ฆ่าชิงชิงอำนาจกันอะไรประมาณนั้น ก็ทำให้ประเทศ
คุณเส้นเนี่ยเขาเลือดติดมือไม่ใช่น้อย
ล้าล้าหลัง ไป มากพอสมควร อันนี้ก่อนเดินทางกลับครับ ก็ คนที่อยู่ก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ ขอให้ได้กันทุกคนทุกคน มาครับพี่น้องมากินข้าวมันไก่ ชุดสุดท้ายของปีนี้ ที่เที่ยวคาสิโนน่าจะสุดท้ายจริงๆของปีนี้ครับคงไม่มาอีก อ่า ก่อนปีใหม่หลังปีใหม่ค่อยว่ากันใหม่ประมาณนั้น สรุปแล้วสรุปแล้วข้าวมันไก่ ที่คนได้กินข้าวมันไก่จานละแสนครับ ของผมได้กินข้าวมันไก่ฟรีมีตังแถมประมาณนั้นแต่ไม่ เท่าไหร่ครับก็บวกนิดหน่อย ได้แค่ความบันเทิงประมาณนั้นแหละก็ได้มาเสียไปจะว่า ยังไงอ่ะคน ควบคุมสมาธิตัวเองไม่ได้ครับส่วนมากก็โดนดอกร้อนใจไม่นิ่งพออะไรประมาณก็เหมือนเหมือนเดิม ได้ก็จะตบเอาคืนประมาณ
ของเจ้า ค่อยเข้าน้อย
ครับ ก็เป็นรอบที่สิบสี่ของปีครับ บางคนฟังแล้วก็จะงงว่าผมมาเดือนละครั้ง ทำไม สิบสองเดือนมาคาสิโนได้สิบสี่ครั้งมันเกินมาสองก็คือบางครั้งที่มันได้ที่มันบวกก็ไม่ไม่ถึงเดือนมาก็มีครับประมาณนั้น ถ้าเสียก็หยุดไปเดือนหนึ่งเลย สรุปแล้วก็น่าจะ ได้แค่ความบันเทิงมั้งครับรอบนี้ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับแต่อาจจะไม่ใช่ที่นี่ก็เล่นที่ไหนก็คงจะเหมือนเหมือนกันอยู่ที่เรา เล่นเอาชนะมันได้หรือเปล่าประมาณนั้นเพราะไพ่มันก็มีแค่แดงน้ำเงิน เราชนะมันไม่ได้อีก ก็เหมือนเกมอื่นๆนะครับถ้าเล่น เพื่อหวังเลยก็คงยาก สำหรับ คนที่อยู่ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมีเงินกลับบ้านกันทุกๆคน